สวัสดีครับ วันนี้เรา ตอนเช้าเราเราทำรถไปนะครับ วันนี้เราจะมาปล้นเคสโทรศัพท์มือถือกัน โอเคสวัสดีครับน้องมังกรแกะเลย น้องมังกรแกะเลย เดี๋ยวพี่ก็แกะฝาเครื่องด้วย แต่พี่ฉีดเองนะ
ไม่เอาจะฉีดเองอ่ะ
น้องฉีด ก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่ครับน้อยใจก็เลยอยากได้
เก็บยังไงเก็บยังไงเก็บยังไง
เครื่องนี้ เพื่อสีสันนะครับ เบื่อแล้วสีเขียวอยากได้สีดำ
เก็บดิ โอ้ยยังไม่ได้แกะจีครับ เออ
แกะเป็นไหม นี่ดูรถทำสีมันเช้า
แกะไหน แกะได้หน่อยแกะไม่ได้
อืมแกะไม่ได้
ไปเอาช่วย
ถือกล้องให้เลยเออ ส่งพี่ด้วยเลย เดี๋ยวส่งซูม
มาไอ้ปุ้ยปนที่
ออกไปแล้วตัวเองจัดการไป
มันไม่เอาปนเอง
ไปห่างๆไปห่างเดี๋ยวมันเข้ามันเป็นสารเคมีจะโดนเด็กไม่ได้โอเคไหม
อะไร
ฝากถือกล้องไง
นี่คนที่
มันเป็นสารเคมีโดนเด็กไม่ได้
อะไร
เดี๋ยวแขวนนี้ดีกว่าไม่ไป
จับเลยสิจับเลยสินะจับเลยสิจับเลย เราปนกันเลย จะเจียว อะไร จับเลยสิปู
เดี๋ยวพ่น
จับเลยสิ
เอาฉีดเลย ฉีดก่อนฉีดก่อน เออ
มา เลยนะ
เรียบร้อย เห็นไหม เจ็คแอด ออกแล้วออกแล้ว
ว่าปนนะ หยุดได้ไหมเลย หยุดได้เลย
แตกลายด้วยนะ
อืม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 เนี่ยมา มา ไปเอามา โอ้ โอ้โอ้
มิ้นมิ้น
วันนั้น คนเรียกไม่ได้ผู้อย่าทำ
ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับผม